สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัว วันนี้ผมไม่ได้เข้าครัวนะครับ แต่ว่าผมจะมาแนะนำของใช้ภายในบ้านอีกหนึ่งชิ้นที่ผมเคยแนะนำไปอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ เป็นของ Super Lock เหมือนกัน วันนี้ผมจะมาแนะนำขวดน้ำสแตนเลสสามารถใส่น้ำแล้วก็เก็บอุณหภูมิได้สูงสุดถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เก็บได้ทั้งอุณหภูมิร้อนแล้วก็อุณหภูมิเย็น อันนี้คือขวดใส่น้ำ Super Lock เป็นรุ่น หนึ่งสี่เก้า รุ่นล่าสุดเลย สีสวยมากที่เห็นในกล่องเนี่ยมันจะเป็นสีขาวเนาะที่จริงเขามีสองสี มันจะเป็นสีแบบเนี่ย navy blue นะครับสีสีน้ำเงินเข้มๆกับสีขาว แต่ผมชอบแบบมินิมอลไงสีขาวๆแบบนี้ มาดูข้างกล่องก่อนนะครับนี่เขาทำกล่องมาสวยนะของผมเลือกสีขาวมันก็จะเป็นกล่องอย่างนี้เลยนะครับด้านข้างกล่องเขาก็จะบอกคุณสมบัติคร่าวๆไว้นะว่าเก็บอุณหภูมิเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยใช้สแตนเลสอะไรอย่างเงี้ยนะครับอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตัวอย่างนะครับตัวอย่างขวดให้ดูว่าเออมันเป็นรูปร่างมันเป็นยังไงมีที่กรองชาด้วยนะอะไรเงี้ยนะครับมาทีนี้เรามาดูของจริงที่อยู่ด้านในกันดีกว่านะครับกระบอกน้ำเก็บอุณหภูมินี่ก็เก็บได้ทั้งร้อนทั้งเย็นเนาะบางคนมีความจำเป็นที่ต้องใช้นะครับอย่างเมื่อก่อนผมก็เอาใส่น้ำร้อนไว้ชงนมให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้อยู่ข้างบนบ้านก็ติดน้ำเย็นต้องใส่ขวด น้ำเย็นตลอดนะอันนี้คือขวดนะเขา ใส่ถุงพลาสติกมาอย่างนี้นะครับหุ้มอีกทีหนึ่งข้างในไม่มีอะไรแล้วนะอ่า ปั๊บ อย่างนี้เนาะอันนี้ด้านหน้า ด้านล่างก็จะมีโลโก้ Super Lock อยู่ชัดเจนเลยนะครับอันนี้เป็นสีขาวที่ผมอยากได้จริงๆเลยมันจะออกสีขาวขุ่นๆหน่อยนะ ตรงคอขวดจะเป็นออกสีสแตนเลสด้วยนะครับรุ่นนี้มีหูหิ้วด้วยนะอันนี้จะเป็นยางซิลิโคนนะครับหนานะไม่ได้ไม่ได้บางนะแต่ว่านุ่มนิ่มนะครับนี่ จับถนัดมือมาก นี่แล้วก็ด้านบนฝาเนี่ยก็จะเป็นพลาสติก ดูดีอันนี้ไม่แบบคือดูดีเลยแหละสวยเลยแหละครับแล้วก็ผิวของเขาเนี่ย ผิวสัมผัสโอเคเลยนะ สวยมากด้านล่างของ ของขวดน้ำสแตนเลสเนี่ยมันจะเป็นซิลิโคนกันลื่นนะครับ เวลาเราวางเนี่ยมันก็จะขยับยากหน่อยนะครับเนี่ยมันจะหนืดติดกับโต๊ะอะไรเลยเนาะมันก็จะเวลาไปโดนอะไรมันก็จะไม่ได้หกง่ายๆนะครับนี่เห็นไหมขนาดไม่มีน้ำนะมันยังหนืดได้ขนาดนี้ด้านบนนี้เป็นฝาเลยนะครับไม่มีหลอดดูดอะไรโผล่ออกมาเลยนะแล้วก็ฝาเนี่ยเป็นเกลียวนะครับก็หมุนออกปกติเนาะหมุนไปทางซ้ายแล้วก็หมุนออกนะเปิดออกมาปุ๊บเราจะเจออันนี้นี่นะครับอันนี้สำหรับคนที่ชอบดื่มชานะครับเขาจะมีที่กรองชาอยู่ด้วยเนาะนี่ถ้าใครไม่ไม่ได้กินชาก็ออกก็ได้นะครับสแตนเลสทั้งตัวนี้แล้วก็กระบอกนี้นะครับเป็นสแตนเลสเกรดสามหนึ่งหกนะฮะหรือว่าทางเขาเรียกอะไรอ่ะทางเครื่องมือแพทย์เขาก็ใช้ใช้เกรดเครื่องมือแพทย์นะฮะนี่ข้างในเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะว่าสามหนึ่งหกนะครับถ้ามองลงไปนะ อันนี้ครับสำหรับใส่ชาบางคนชอบชาไว้ชงชานะ ตรงฝาเนี่ยมันจะมีซีลอยู่นะครับป้องกันน้ำหกน้ำรั่วแน่นอนอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับมันดีอยู่แล้วนะฮะอ่ะใส่เข้าไปก่อน อ่าเมื่อกี้อาจจะเห็นไม่ชัดเห็นไหมครับว่าเขาเขียนว่า เอส ยู เอส สามหนึ่งหกนะครับอ่าอยู่ก้นขวดเลยเนาะสรุปก็คืออันนี้มันคือกระบอกน้ำสแตนเลสที่เก็บได้ทั้งอุณหภูมิร้อนและอุณหภูมิเย็นนะครับสามารถทนได้ตั้งแต่ลบยี่สิบองศาจนถึงหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสเก็บอุณหภูมิร้อนและเย็นเนี่ยร้อนเนี่ยมันจะสามารถเก็บได้หกชั่วโมงโดยประมาณนะหลังจากหกชั่วโมงไปแล้วเนี่ยเขาเคยวัดว่าอุณหภูมิน้ำมันยังสูงกว่าห้าสิบห้าองศาเซลเซียสส่วนเก็บความเย็นเนี่ยเก็บได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเคยลองเอาน้ำแข็งใส่เข้าไปน้ำแข็งอย่างเดียวนะไม่ใช่มีน้ำด้วยก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงมาเปิดดูมันก็ยังมีน้ำแข็งอยู่ครึ่งหนึ่งในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยคือเราจะเก็บอุณหภูมิไม่นานขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ถ้าหกชั่วโมงสมมติน้ำอุ่นนี่ผมเดินทางจากกรุงเทพนี่เกือบถึงเชียงใหม่แล้วนะถ้าเก็บเก็บน้ำแข็งเก็บน้ำเย็นเนี่ยก็คือได้นานอ่ะเราเราไม่ต้องเก็บได้นานขนาดนั้นหรอกนะครับเพราะว่าอย่างคืนนึงเนี้ยเราก็กินน้ำแค่รอบสองรอบเนาะมันก็ยังเย็นชื่นใจอยู่คืออันเนี้ยมันขนาดหนึ่งลิตรผมว่ามันกระทัดรัดดีนะครับรุ่นก่อนเนี่ยใครที่กินน้ำเยอะกินอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเดินทางไกลหน่อยนะครับอาจจะเป็น หนึ่งจุดเจ็ด ลิตรนะครับส่วนรุ่นหนึ่งสี่เก้าเนี่ยมันจะประมาณหนึ่งลิตรนะครับอันนี้สวยมากชอบมากเลยนะครับสีขาวเนาะอ่ะ เดี๋ยวถ้ามีอุปกรณ์นะครับเครื่องใช้ภายในครัวภายในบ้านนะครับหรือว่าของ Super Lock อะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ดูอันนี้มาให้เห็นของจริงอะไรก่อนโดยส่วนตัวชอบมากถ้าหากว่าสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ยังมีเรื่องของการทำอาหารอยู่นะสลับสับเปลี่ยนกันไปช่วงนี้จะมีของที่มารีวิวเยอะหน่อยนะครับเต็มบ้านไปหมดแล้วตอนนี้นะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ